สุนารีอัพหน้าใหม่ค่ะแม่ต้องบอกว่าอัพหน้าใหม่มัดใจสามีสักหน่อยแล้วค่ะต้องบอกว่าแปลงโฉมใหม่ทางหน้าในวัยใกล้เลข6ค่ะล่าสุดนี้ก่อนจะดึงหน้า3ส่วนแก้ไขหนังตาตกเอาไขมันใต้ถุงตาและไขมันเหนียงใต้คางออกลุ้นสวยกระชากไว้ประมาณช่วงเกือบปลายปี 2564 นะคะนักร้องสาวเองเนี่ยเคยถูกพยาบาลติดต่อให้ไปดึงตาดึงหน้าและดึงเหนียงฟรีเจ้าตัวก็ปฏิเสธไปค่ะบอกว่ากว่าเราจะมีร่องรอยขนาดนี้ตั้ง 53 ปีอยู่ๆจะมาเปลี่ยนหนังหน้าไม่ยอมหรอกแต่ล่าสุดเพราะว่าผิวหนังเนี่ยมันเริ่มหย่อนคล้อยสุนารีตัดสินใจแปลงโฉมค่ะโดยมีปุ้ยพิมลวรรณรับหน้าที่ดูแลล่าสุดปุ้ยก็โพสต์คลิปสุนารีกำลังขึ้นเขียงที่คลินิกตัวเองพร้อมเขียนข้อความบรรยายมาดูแลเคสและทำความเข้าใจเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะส่งสุนารีเข้าห้อง OR ดึงหน้าหย่อนคล้อยตามวัยทั้ง3ส่วนให้เห็นกรอบหน้าชัดเพื่อให้ดูสดชื่นรวมถึงแก้ไขหนังตาตกเจ้าตัวเลือกเทคนิคซ่อนใต้คิ้วพอไม่ต้องการทำตามใหม่สุชอบความเป็นธรรมชาติครั้งนี้เลยปรึกษากับสุว่าควรทำไปพร้อมๆกับการเอาไขมันถุงใต้ตาและไขมันเหนียงใต้คางออกไปด้วยเลยแหมงานนี้ก็คงต้องรอติดตามค่ะเชื่อว่าอัพหน้าใหม่ครั้งนี้เนี่ยถูกใจคุณสามีเขาอย่างแน่นอนแล้วค่ะ